วัดภูม่านฟ้า ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์นอกจากจะชมความยิ่งใหญ่ของปราสาทหินพนมรุ้งแล้วอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งศรัทธาที่กำลังมาแรงของเมืองปราสาทหินจังหวัดบุรีรัมย์นั่นก็คือวัดภูม่านฟ้า วันนี้ผมมีทริปดีๆเล็กๆมาฝากเที่ยววัดภูม่านฟ้าหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งศรัทธาที่กำลังมาแรงของเมืองปราสาทหินจังหวัดบุรีรัมย์การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมายังวัดภูม่านฟ้า จังหวัดบุรีรัมย์ ผมเดินทางจากกรุงเทพมหานครใช้ถนนมิตรภาพ ทางหลวงหมายเลขสอง ผ่านจังหวัดสระบุรีไปยังจังหวัดนครราชสีมาพอถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ ผ่าน อำเภอโชคชัย อำเภอคอนบุรีมาถึงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ขับรถไปตามทางประมาณ สิบ กิโลเมตร มีป้ายบอกทางชัดเจนเข้าสู่วัดภูม่านฟ้า วัดภูม่านฟ้าหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งศรัทธาที่กำลังมาแรงของเมืองปราสาทหินจังหวัดบุรีรัมย์วัดภูม่านฟ้า เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์พุทธศิลาภูม่านฟ้าก่อนจะได้รับอนุญาตให้ก่อตั้งเป็นวัดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้รับการตั้งขึ้นเป็นวัดในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันมีพระอธิการสมศักดิ์สังวรจิตโตเป็นเจ้าอาวาสแม้จะเป็นวัดที่ตั้งขึ้นไม่นานแต่ด้วยเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมและความงดงามของงานแกะสลักทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นจุดหมายท่องเที่ยวสำคัญของบุรีรัมย์ที่นักท่องเที่ยวสายบุญและผู้สนใจศิลปะโบราณนิยมเดินทางมาอย่างต่อเนื่องประเด็นที่ทำให้มีชื่อเสียงวัดภูม่านฟ้าเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติเมื่อครั้งที่รัฐบาลกัมพูชาได้ยื่นร้องเรียนต่อยูเนสโกโดยกล่าวหาว่าการก่อสร้างวัดภูม่านฟ้าเลียนแบบสถาปัตยกรรมมนครวน และถือเป็นการคุกคามมรดกโลกอย่างไรก็ตามยูเนสโกได้ปฏิเสธคำร้องของกัมพูชา โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อกล่าวหานี้ทำให้วัดแห่งนี้ยิ่งเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวมากขึ้น จุดเช็คอินที่สำคัญห้ามพลาดจุดแรกก็คือการไปกราบสักการะขอพรพระมหาเจดีย์สถาปัตยกรรมหินทรายแกะสลักลวดลายละเอียดอ่อนคล้ายปราสาทหิน จุดเช็คอินที่สำคัญห้ามพลาดจุดที่สองก็คือหลวงปู่หินพระพุทธรูปศักดิ์ประดิษฐานอยู่ในปราสาทหลวงปู่หินเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้มาเยือน จุดเช็คอินที่สำคัญห้ามพลาดจุดที่สี่พระนอนหินแกะสลักฐานรองเป็นรูปเทวดายักษ์ย้ายและมนุษย์สื่อถึงพุทธธรรมที่เชื่อมโยงทุกภพภูมิ การได้มาสัมผัสความงดงามและเรื่องราวที่น่าสนใจในเชิงวัฒนธรรมวัดภูม่านฟ้าหนึ่งในแลนด์มาร์คแห่งศรัทธาที่กำลังมาแรงของเมืองปราสาทหินจังหวัดบุรีรัมย์ผมรู้สึกดีต่อใจมากๆเลยได้มาไหว้พระอิ่มบุญถ่ายรูปภาพสวยๆอิ่มใจได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของวัดที่มีเรื่องเล่าดีๆมากมายและเป็นการเติมพลังบุญให้กับตนเองให้ต่อสู้ต่อไป